มุทรสาครกับชลบุรีก็ต้องระมัดระวังเรื่องของกากแคดเมียมด้วยเพราะอย่างที่บอกว่าไปเจอว่าคนงานเขามีค่าสารแคดเมียมมันเกินค่ามาตรฐานคำถามก็คือว่าพอในร่างกายสารมันเกินค่ามาตรฐานเอาแล้วยังไงต่อจะต้องไปแก้ไขร่างกายยังไงใช่ไหมคะลองไปดูข้อมูลนี้หน่อยนะคะจากคุณหมอสุรโชค
มีวิธี
ต่างวิวัฒน์รองปลัดแล้วก็เป็นโฆษกกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะก็จากข่าวนะคะเรื่องของกากแคดเมียมที่สมุทรสาครที่ชลบุรีที่จังหวัดตากตอนนี้ได้รับรายงานผลการตรวจสุขภาพเบื้องต้นในพื้นที่สมุทรสาครนะคะเป็นการตรวจหาสารแคดเมียมจากปัสสาวะของแรงงานคือไปตรวจปัสสาวะนะคะ11 คนก็ไปเจอว่ามี 8 คนที่มีสารแคดเมียมในร่างกายเกินค่ามาตรฐานส่วนอีก 3 คนพบว่าก็มีสารนะคะแต่ว่าสารแคดเมียมในร่างกายเนี่ยเจอว่ามีน้อยมากๆหรือว่าอาจจะไม่เจอเลยนะคะเท่ากับว่ามี 8 คนที่เกินค่ามาตรฐานทีนี้เวลาเขาตรวจเนี่ยเขาจะตรวจ 2 อย่างถ้าแบบรู้ผลเร็วก็คือตรวจปัสสาวะแต่ว่าก็ต้องตรวจเลือดด้วยแต่ตรวจเลือดเนี่ยต้องใช้เวลาหน่อยทีนี้ถามว่าสารแคดเมียมเข้าสู่ร่างกายเนี่ยคุณหมอบอกแบบนี้ค่ะ เมื่อสารแคดเมียมเข้าสู่ร่างกายถ้าปริมาณไม่เยอะไม่ได้มีอาการอะไรร่างกายสามารถขับออกได้เองทางปัสสาวะอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันมีปริมาณที่มันเยอะทำให้เกิดอาการหรือว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพอันนี้จะต้องให้ยารักษาให้ยาที่เข้าไปจับกับสารตรงนี้ในการขับออกมาด้วยแล้วกลุ่มที่ตอนนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษก็คือเนี่ยแหละ3จังหวัดที่สมุทรสาครที่ชลบุรีแล้วก็ที่จังหวัดตากก็จะต้องมีการตรวจเลือดอีกรอบนึงด้วยค่ะ
ครับนะฮะณตอนนี้นะครับแม้ว่าจะเกินค่ามาตรฐานแต่ยังไม่ได้มีอาการอะไรรุนแรงนะครับเดี๋ยวก็ตรวจเพิ่มเติมทีนี้ไปดูความคืบหน้าทางด้านคดีความนิดหนึ่งเราถามตลอดจะต้องมีคนรับผิดชอบไหมเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่และปรากฏว่าหลังจากการไปตรวจสอบประวัตินะครับของคนที่เป็นเจ้าของบริษัทที่มีการไปตรวจสอบมาสุดท้ายเจ้าตัวเคยโดนคดีแบบนี้มาก่อน
คืออันนี้คือในจางที่สมุทรสาครที่ไปเจอแคดเมียมประมาณ1,000 ตันเนี่ยปรากฏว่าวีซ่าค่ะหรือว่าหนังสือเดินทางของผู้ต้องหาเนี่ยคือมันหมดไปตั้งแต่5 ปีที่แล้วอะหมดไปตั้งแต่ปี62นี่ปี67ก็ผ่านมา5
เฮ้ย
ปีแล้วอะค่ะแล้วตอนนั้นเนี่ยมีการแจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบว่าครอบครองวัตถุอันตรายโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบวัตถุอันตรายแล้วข้อหาเป็นคนต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยอนุญาตสิ้นสุดแล้ว5 ปีก็อยู่ได้ยังไงอะ
คือตอนนั้นโดนปรับนะครับโทษจำคุกเนี่ยรอลงอาญาแต่สุดท้ายก็อยู่ต่อมาได้แล้วก็มาทำอีกนะครับแล้วสำหรับกรณีเนี่ยของชินหงเนี่ยที่ตกลงซื้อขายกับ J&B Metal เนี่ยว่ากันว่ามูลค่านะโอ้โหเป็นเงิน40กว่าล้านนะครับก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อเพราะเจ้าตัวตอนแรกอ้างบอกว่าก็รู้จักการค้าขายกันอยู่แล้วก็เลยรับฝากก็ไม่ได้คิดอะไรไม่รู้ว่าเป็นกากแคดเมียมแต่คุยไปคุยมาเหมือนจะรู้นะว่าเป็นกากแคดเมียมเพราะว่าตัวของจางเซินเมียวเนี่ยนะครับก็รับฝากไว้เนี่ย 1,034 ตันก็มูลค่ามหาศาลนะ
คือเอาเรื่องกากแคดเมียมก่อนละกันเรื่องกากแคดเมียมเนี่ยนะคะมี ข้อมูลมาว่ามีการตกลงซื้อขายกันเนี้ยราคาตันละ 8,000 กว่าบาท
ครับ
8,000 กว่าบาททั้งหมด 5,000 ตันก็ประมาณ 41 ล้านบาท
โอ้โห
ซึ่งตอนนี้ก็ต้องไปหาแปลว่ามันมีมูลค่าแค่กากตอนแรกเราคิดว่าเอาต้องเอาไปหลอมเป็นสังกะสีเมื่อวานนี้ที่เราคุยกับทางอธิบดี
ครับ ใช่ คือขายสดๆยังไม่ผ่านกระบวนการเนี่ยก็ได้เงินเยอะมากแล้ว
คือกลายเป็นว่าตัวกากก็มีมูลค่าแล้วทีนี้ในเรื่องความผิดของนายจางความผิดของนายจางด้านหนึ่งก็คือวีซ่าหมดอายุไปตั้งแต่ปี
ครับ
62 5 ปีที่แล้วอันนี้เรื่องหนึ่งนะคะอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยมีแหล่งข่าวที่ได้ข้อมูลมาบอกว่าจากการตรวจสอบประวัติของนายจางทราบว่าเข้ามาอยู่ในไทยตั้งแต่ปี 34 นะคะแล้วปรากฏว่าปี 56 นะคะตำรวจมีการยื่นคำร้องขอหมายค้นนะคะเพื่อไปค้นบริษัทของนายจางมาแล้วแล้วผลการตรวจพบก็ไปเจอกากตะกอนตะกั่ว อยู่ในถุงบิ๊กแบ็ค100 กว่าถุงซึ่งตอนนั้นนายจางผู้ต้องหารับว่าก็เป็นของตนเอง
ตอนนั้นเป็นตะกั่วนะ
เป็นตะกั่วแล้วเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาให้ทราบว่าครอบครองวัตถุอันตรายโดยไม่ได้รับอนุญาตต่อมาศาลพิพากษาจำคุกแล้วด้วยนะคะจำคุก1 ปีแต่ผู้ต้องหารับสารภาพลดโทษมาเหลือ6 เดือนแล้วก็รอลงอาญาไว้2 ปีแล้วก็เนี่ยมาเจอล่าสุดเนี่ยค่ะ
ครับก็ถือว่าอย่างนี้เป็นการกระทำความผิดซ้ำหรือเปล่าเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องตามกันต่อรอบที่แล้วตะกั่วรอบนี้แคดเมียม
แล้วโลหะหนักทั้งนั้นเลยอันตรายทั้งนั้น
ครับ อ่ะเดี๋ยวเราต้องพักกันสักครู่แล้วครับ
สรุปเจอหรือยังก่อนอีก 5,000 ตันเนี่ย
ที่เหลือยังไม่เจอ ยังไม่มีรายงานว่าเจอ
ยังไม่มีข่าวเลยอะ
ยังไม่รู้ว่าหายไปไหนยังต้องตามกันต่อว่าจะไปโผล่
หลอมไปแล้วหรือเปล่าหรือมันเป็นสภาพไหนแล้ว
ส่งออกไปแล้ว นะครับอ่ะเดี๋ยวตามกันต่อเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่